จะได้ไม่แขวนกูจะได้ไม่แขวนกู
นี่คุณจำเลยที่หนึ่งไม่รู้จริงๆเหรือคะว่าอีรูหลวมมันสำคัญตรงไหน ขนาดไม่รู้ว่ามันสำคัญตรงไหนคุณยังต้องมาเอ่ยถึง คุณยังต้องมาพูดว่าถ้ารู้อย่างนี้จะใส่ใจไปให้เยอะๆจะได้รักกูหลงกูตกลงคุณรู้ไหมคะว่าอีรูหลวมมันสำคัญตรงไหน ถ้าไม่รู้ดิฉันบอกให้ค่ะ อีรูหลวมมันสำคัญตรงที่ มันทำให้คุณจี๊ดได้มันทำให้คุณสติแตกได้ไง เวลาที่อีรูหลวมมันวิเคราะห์อะไรแล้วก็ สติแตกทั้งผัวทั้งเมียมันสำคัญตรงนี้ค่ะ เวลาที่อีรูหลวมมันพูดอะไรคนเขาฟังมันคนเขาเชื่อมัน คุณก็เลยต้องพูดถึงอีรูหลวม ตลกเนาะขนาดไม่รู้ว่า มันสำคัญยังไง แต่ก็เอามาพูดถึงมันสำคัญเพราะสิ่งที่ดิฉันพูด มันตรงกับสิ่งที่ณแต่พูดและเราคิดเห็นคล้ายๆกัน เพราะเราคิดเห็นคล้ายๆกัน ว่าอะไรทำให้คุณโดนสงสัย เพราะเราวิเคราะห์เหมือนๆกัน ว่าคุณผิดพลาดตรงไหนถึงได้ถูกสงสัย ว่าอะไรจะมัดตัวคุณทำให้คุณดิ้นไม่หลุดจากคดีนี้ อะไรจะทำให้คุณสองผัวเมีย ต้องกลายเป็นนักโทษชายนักโทษหญิงต้อง จากจำเลยกลายเป็นฆาตกร เพราะเราวิเคราะห์แล้ว มีความเห็นเหมือนเหมือนกันว่าตรงนี้คุณดิ้นไม่หลุด ตรงนี้นี่แหละที่คุณจะโดนศาลตัดสินว่ามีความผิดจริง นี่แหละค่ะความสำคัญของอีรูหลวม คุณถึงต้องดิ้นอย่างนี้ไงคุณถึงต้องมานั่งด่าน้าแต่ไงคุณถึงต้องมาพูดถึงอีรูหลวมไง น้าแต่ไม่จำเป็นจะต้องมากอดดิฉันถึงปารีสแล้วดิฉันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ถึงเมืองไทยเพื่อให้น้าแต่กอดเราไม่จำเป็นต้องกอดกันแต่เรามีความคิดเห็นเหมือนกัน เรามีความจริงใจให้กัน ดิฉันกอดน้าแต่ด้วยหัวใจ ผ่านทุกไลฟ์ แม้ว่าจะไม่เคยเข้าไปแทบจะไม่เคยเข้าไปคอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที แต่เรามีความจริงใจให้กัน นั่นคือสิ่งที่คุณไม่มีให้ใคร อย่าบอกว่าถ้าคุณใส่ใจมากกว่านั้นในแจ่วบองแล้วดิฉันจะไม่แขวนคุณดิฉันจะไม่ด่าคุณ คุณใส่ใจให้ใครคุณมา คุณจะเอาใจใส่ในแจ่วบองมากกว่านั้นไม่ได้หรอกค่ะเพราะคุณไม่เคยมีความจริงใจให้ใคร คุณไม่มีใจให้ใครกระทั่งเมียกระทั่งลูกกระทั่งพ่อแม่คุณคุณก็ไม่มีให้ คุณมีความจริงใจให้แต่ผลประโยชน์และเงินเท่านั้น วันนี้มันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ ถ้าคุณมีใจให้ แต่ไม่ต้องให้ดิฉันนะคะ แค่คุณมีใจให้ทนายตั้มมีใจจริงให้ทนายตั้มทั้งผัวทั้งเมีย ไม่ใช่ลับหลังไปแอบด่ากับคนอื่น ไม่ใช่ลับหลังไปแอบคิดว่าทนายตั้มเป็นสายตำรวจ ไม่ใช่ลับหลังไปแอบคิดว่าทนายตั้มอมเงินบริจาคของพวกคุณไป ถ้าคุณมีใจให้ทนายตั้มตั้งแต่ต้น ไม่ออกมาดันให้พวกวงแหวนรอบนอกด่าทนายตั้ม ไม่พยายามดันเพื่อที่จะเปลี่ยนทนายใหม่ จะได้ขอรับบริจาค ไม่ไปดันให้พระพูดว่าตีงูตีทนาย วันนี้มันคงไม่เกิดขึ้นค่ะ แต่ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งคุณทนายยังต้องทำงานให้คุณหรือไม่ดิฉันเป็นตัวของตัวเอง ถ้าคุณทำอะไรผิดทำอะไรไม่ดี ดิฉันก็แขวน เหมือนอย่างที่แขวนเรื่องคุณไปตบยุงบนโรงพัก คุณรู้ไหม ว่าดิฉันต้องรับปากนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เขียนบทความช่วยเขากี่บทความแลกกับการไม่เอาเรื่องคุณ เรื่องตรงนี้คุณไม่รู้หรอกเพราะว่าเวลาเราช่วยคุณเราไม่ได้ออกมาทวงบุญคุณ เราทำถือมันเป็นหน้าที่ดิฉันเป็นทีมงานทนายดิฉันทำเพื่อทนายตั้ม ไม่ได้ทำเพื่อคุณทนายตั้มเป็นทนายให้คุณทนายตั้มเป็นทนายที่ทำอะไรต้องทำเต็มที่ปกป้องลูกความเต็มที่ ทนายตั้มไม่ต้องมาขอดิฉันก็รู้หน้าที่ว่าดิฉันควรจะต้องทำอย่างไรเพื่อช่วยลูกความของทนายตั้ม ตรงนี้คุณไม่รู้ อ้อแล้วเรื่องเพลงดิฉันไม่ได้ร้องเพลงให้คุณค่ะ เพลงนั้นน่ะ แดนดินถิ่นมุกดาหาร ยังมีหมู่บ้านตีนภูนอ มีกกอกยืนทะมึน ภูเหล็กไฟนั้นยังตะงาน บนเทือกเขาภูพาน ให้ชีวิตได้ร่มเย็น เพลงนั้นดิฉันร้องให้คนกกอกทั้งหมู่บ้านเพราะดิฉันรู้สึกสงสารหมู่บ้านที่ชาวบ้านจะต้องแตกแยกกันเป็นเสี่ยงๆแบบนี้ ดิฉันไม่อยากให้เขา ต้องทะเลาะกันเพราะคดีคดีมันต้องเป็นไปตามกฎหมาย แต่ความรักความสามัคคีของคนในหมู่บ้านมันควรจะต้องมีอยู่ แค่ทุกคนพูดความจริงแค่ทุกคนพูดไปตามที่ได้พบเห็น แต่ไม่ต้องเอาใจเข้าไปเกลียด ไม่มายึดแต่ผลประโยชน์ ว่าจำเลยให้ผลประโยชน์มากกว่า ฝ่ายโจทก์ฝ่ายผู้สูญเสียให้ผลประโยชน์น้อยกว่า ก็มาเลือกข้างด้วยวิธีนี้ดิฉันไม่อยากให้เป็นแบบนั้น คดีสักวันมันต้องจบลงอาจจะจบลงด้วยคุณถูกยกฟ้องหรือจบลงด้วยคุณต้องไปเข้าคุกแต่มันต้องจบลงและในใจของชาวบ้าน ควรจะต้องจบลงด้วย ควรจะต้องอยู่ด้วยกันได้รักและสามัคคีกันนี่คือความคิดของดิฉัน ถึงได้แต่งเพลงนี้ขึ้นมา แจ่วบองมันก็เป็นคอนเทนต์เหมือนที่คุณพูดว่าที่คุณนั่งด่านะแต่มาด่าอีรูหลวมเนี่ย มันคือคอนเทนต์ แจ่วบองมันก็เป็นคอนเทนต์ค่ะ ดิฉันกับทนายมองว่าเป็นเรื่องไม่ควรเลยที่คุณ จะแปลกแยกกับคนในครอบครัว เป็นผลดีกับคดีเป็นผลดีกับคุณมากกว่าถ้าคุณจะได้รักสามัคคีกับชาวบ้านแล้ว คลุกคลีกับครอบครัว ดิฉันจึง ทำคอนเทนต์แจ่วบองขึ้นมาแล้วคิดว่าการที่พวกคุณ เมียคุณกับน้องๆกับครอบครัวกับคุณยาย ไปหาผักหาของมาทำแจ่วบองนั่งตำแจ่วบองกันมันจะเป็นภาพที่สวยงามว่าคุณ กับชาวบ้านรักสามัคคีกัน มันทำให้ภาพลักษณ์ของคุณดีขึ้นไม่ใช่มีแต่คนเกลียดแบบนี้ไม่ใช่คนเข้าหาคุณเพราะผลประโยชน์อย่างเดียว แต่เป็นเพราะความมีน้ำใจเป็นเพราะความ เรียบง่ายของคุณ ในภาพที่คุณเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา ไม่ใช่ ซี อี โอ น่ะมันเป็นภาพที่ดีกว่าสำหรับภาพลักษณ์ สำหรับการมองตัวตนของคุณ ดิฉันถึงทำ เรื่องแจ่วบองขึ้นมา คุณถามเมียคุณว่าจริงไหม ที่จ่าเอ็มได้แคปแชท ใน inbox ที่ดิฉันบอกจ่าเอ็มไป ว่าดิฉันเกรงใจ แต่เห็นคนด่าพวกคุณมากโดยเฉพาะเมียคุณโดนด่าว่าเมื่อไหร่จะทำแจ่วบองให้ดิฉันสักทีดิฉันไม่อยากให้พวกคุณต้องเสียเงินส่งมาถึงฝรั่งเศส ดิฉันเลยบอกจ่าเอ็มไปว่า ทำมาก็แล้วกันส่งมาแค่นิดหน่อยพอให้เห็นว่าได้ส่งมาแล้วนิดหนึ่งเอาส่งไปให้พี่สาวแล้วดิฉันจะให้พี่สาวจัดการส่งมาให้ทางนี้เองทางคุณไม่ต้องเดือดร้อน แล้วก็จะขอแบ่งปันไปทำบุญ ให้คุณให้น้องชมพู่ ถามเมียคุณซิไปถามจ่าเอ็มซิว่าจริงไหมเรื่องนี้ เฟซบุ๊กดิฉันถูกยิงไปแล้ว ค้นอะไรคืนไม่ได้แต่ไปถามคนของคุณดูแล้วกัน ว่าใช่อีรูหลวมหรือเปล่าที่ inbox ไปแบบนี้ ดิฉันไม่มีทาง ที่จะรักคุณหลงคุณหรือรักใครหลงใคร แบบหน้ามืดตามัวอย่างนั้นหรอกค่ะ อย่าคิดว่า คุณเอามาพูดอย่างนี้แล้ว พอให้คนอื่นไอ้พวกวงแหวนรอบนอก ช่องปกรณ์ช่องพิรชัดช่องหนิงช่องสอดช่องอะไรก็ตามทีเอาไปด่าแล้วดิฉันจะสาไหล คนของอัจฉริยะที่เคยเข็นคุณได้จัดคดีให้คุณได้ไม่กี่ ไม่รู้กี่คดี ยังทำอะไรดิฉันไม่ได้ คนระดับอัจฉริยะยังทำอะไรดิฉันไม่ได้ แบบหน้ามืดตามัวอย่างนั้นหรอกค่ะ อย่าคิดว่า คุณเอามาพูดอย่างนี้แล้ว พอให้คนอื่นไอ้พวกวงแหวนรอบนอก ช่องปกรณ์ช่องพิรชัดช่องหนิงช่องสอดช่องอะไรก็ตามทีเอาไปด่าแล้วดิฉันจะสาไหล คนของอัจฉริยะที่เคยเข็นคุณได้จัดคดีให้คุณได้ไม่กี่ ไม่รู้กี่คดี ยังทำอะไรดิฉันไม่ได้ คนระดับอัจฉริยะยังทำอะไรดิฉันไม่ได้ว่าที่ฆาตกรอย่างคุณจะทำอะไรดิฉันได้ อีฉันเป็นแค่อีรูหลวมคนที่คุณไม่รู้ว่าสำคัญยังไงแต่ต้องมาพูดถึงเนี่ย คุณจะใส่ใจทำไม ไม่ต้องเอาใจมาใส่ให้ดิฉันหรอกค่ะ ถ้าวันนั้น คุณให้ความจริงใจกับทนายตั้ม วันนี้มันจะไม่มีค่ะ ไม่ว่าดิฉันจะเริ่มเห็นพฤติกรรม ริยำหมาของคุณอย่างไร ในเชิงคดีในเชิงการทำงานเราทำเต็มที่ ดิฉันบอกเสมอว่า นิติวิทยาศาสตร์คุณยังมีทางแก้ได้ แต่สันดานศาสตร์ไอชิบหายเอ้ย ถ้าคนอย่างคุณไม่ใช่คนก่อเหตุแล้วก็ดิฉันมองไม่ออกเลยว่าใครจะก่อเหตุได้ ดิฉันมองไม่ออกเลยว่าใครจะระยำหมา ขนาดจะก่อเหตุ เหี้ยๆกับหลานกับเด็กแบบนี้ได้ มองไม่ออกจริงๆ ต้องมีสันดานแบบคุณเท่านั้นแหละถึงจะทำได้ ถ้าคุณจะพลาดก็พลาดตรงแสดงสันดานของตัวเองออกมา สิ่งที่ทนายตั้มสั่งนักสั่งหนา ว่าอย่าทำ ตอนนี้คุณมาอยู่กับทีมทนายใหม่ เขาบอกให้คุณทำใช่ไหม คุณถึงออกมาเต็มที่ขนาดนี้ คุณไม่รู้หรือ ว่ามันมีผลอะไร แล้วแต่เวรแต่กรรมค่ะ แล้วแต่เวรแต่กรรมนะชัยพล ดิฉันอวยพรให้ ให้ทนายของคุณสู้ให้คุณเต็มที่ได้เท่าครึ่งหนึ่งของทนายตั้มคุณก็อาจจะรอด